เพลงไม่ได้อยากลืมก็เป็นเพลงที่มาจากประสบการณ์ครับความรักที่เคยผ่านๆมาสื่อถึงใครอะครับ ก็ความรักครั้งเก่าๆครับโอ้ไม่ครับเรื่อง move on คือนานแล้วครับมีคนคุยครับมีคนคุยแต่ก็คือยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นคือคุยเป็นเพื่อนมากกว่า เอ่อที่มาที่ไปของเพลงนี้คือเป็นเป็นเพลงซิงเกิลแรกหลังจากที่เราเซ็นสัญญากับทาง Love Is อย่างเป็นทางการนะครับกับพี่จิ๊บแล้วก็เป็นเพลงที่เอ่อ ทำกับทีมงาน คือทำมาตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้วแล้วก็ คือไม่ได้เจอตัวกันแต่ว่าเราก็ประชุมผ่านไลน์ครับแล้วก็คุยกันว่าจะเอาเพลงประมาณไหนดีเพลงแรกของการที่จะกลับมาอะไรเงี้ยนะครับก็ร้องแบบ ส่ง demo มาหลายเพลงมากแล้วเราก็แบบร้องร้องกลับไปให้ทุกคนฟังแล้วก็ทุกคนบอกว่าเพลงเนี้ยโดนมากแล้วก็เพลงเนี้ยร้องการร้องแล้วเห็นภาพมาก ก็เลยสรุปกันว่าเป็นเป็นเพลงไม่ได้อยากลืมเพลงแรกนะครับก็เป็นเพลงที่ มาจากประสบการณ์ครับประสบการณ์ความรักที่เคยผ่านๆมานะครับอยากให้ทุกคนที่ เคยมีประสบการณ์เหล่านี้เคยรู้สึกแบบนี้หรือว่ารู้สึกแบบนี้นะครับผมได้ ได้จอยกับมันกับความคิดถึงความรักครั้งเก่านะครับที่ไม่ได้รู้สึกว่า ยังยัง move on ไม่ได้นะครับใครที่เป็นแบบนี้ก็สามารถแบบน่าจะอินกับเพลงนี้ได้ดีมากสื่อถึงใครอะครับ ก็ความรักครั้งเก่าๆครับใช้คำว่าเป็นความรู้สึกที่เราเคยผ่านมานะครับแล้วก็อยากจะมา ถ่ายทอดให้กับทุกคนได้ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่มีความรู้สึกแบบนี้ได้เข้าใจว่าเออบางทีเรา เราอาจจะ ไม่ได้ไปต่อด้วยกันแล้วแต่ว่าไอ้ความรู้สึกดีๆที่เราเคยคิดถึง ความรักเก่าๆความรู้สึกดีๆที่เราเคยเคยเห็นแบบรูปเก่าๆของเขาแล้วทำให้เรายิ้มได้อะไรเงี้ยมันก็มันก็ช่วยให้เราแบบมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปได้นะครับไม่จำเป็นต้องแบบคือให้เขาต้องมารับรู้อะไรอ่ะแต่ขอแค่แบบเราคิดถึงเขาในมุมเล็กๆของเราให้เป็นกำลังใจเล็กของเราก็มันก็สามารถทำได้เนาะผมว่ามันมันเป็นสิทธิ์ที่เราจะให้โอกาสตัวเองได้คิดถึงเขาได้นะครับคือตอนที่ทำเพลงเสร็จปุ๊บก็รู้เลยว่าแบบโหเพลงนี้แบบผมว่าคนต้องคิดถึงแน่นอนอ่ะมีอยู่ ต้องคิดว่าแบบแต่งให้เขาแน่ๆอะไรเงี้ยครับก็จริงๆก็ ก็ไม่ผิดที่จะคิดครับคือเราเราเราก็ไม่ได้ห้ามทุกคนว่าจะคิดแต่ว่า ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเป็นเพลงที่มาจากประสบการณ์ความรักครั้งก่อนๆที่ผ่านมาเนาะอยากให้ทุกคนได้แบบ enjoy แล้วก็แล้วก็แบบรู้สึกว่ามันสามารถที่จะ คิดถึงได้ครับอืมไม่ไม่จำเป็นต้องแบบ คือบางที คนรอบข้างให้กำลังใจเราเยอะครับอย่างพ่อแม่หรือว่าเพื่อนๆเราที่แบบพอเราอกหักอะไรเงี้ยก็จะแบบเฮ้ยสู้ๆนะไปต่อนะอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่รู้ดีที่สุดอะคือตัวเรารู้สึกว่า เราเราเคยผ่านอะไรมาเราเคยเจออะไรมาเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนที่ เคยแบบ มีปัญหาประสบการณ์แบบนี้มันต้องมันต้องอินแน่นอนก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถถ่ายทอดบทเพลงนี้ให้กับคนที่รู้สึกแบบนี้เหมือนกันได้เข้าใจโอ้ไม่ครับเรื่อง move on คือนานแล้วครับแต่ว่า แต่ว่าเพลงนี้เป็นเป็นความรู้สึกที่เราเคยผ่านมานะครับไม่ใช่ความรู้สึกณตอนนี้คือเป็นความรู้สึกที่เราเคยผ่านมาแล้วก็อยากจะมาถ่ายทอดให้กับคนที่เคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันคือจริงๆแล้วผมอ่านคอมเมนต์ใน YouTube นะครับไม่ไม่น้อยมากที่จะพูดเรื่อง เรื่องความรักครั้งเก่า คือจะพูดถึงเรื่องแนวเพลงมากกว่า แล้วก็ชื่นชมว่าแบบเออขอบคุณ Love Is ที่ทำแนวเพลงนี้ให้ให้การร้อง ขอบคุณแบบเสียงแบบนี้คือไม่ได้ยินมานานมาก คือผมจะบอกว่าซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่เราเหมือนเราย้อนกลับไปถึงระยะทำใจครับ เหมือนเพลงแรกๆของเราที่เราทำป๊อปแบบที่มันมันเข้าปากเราพอสมควร แล้วก็เพลงนี้เป็นเป็นหนึ่งเพลงที่คนแล้วฟังแล้วคิดถึงเพลงแบบนั้นนะครับ เพราะว่าหลังจากจากนั้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะร้องเพลงแต่เป็นเพลงพวกประกอบซีรีส์ประกอบละครซะส่วนใหญ่ แต่อันนี้เป็นซิงเกิลที่ฉีกออกมาให้ให้มีความเป็น modern มากขึ้น แล้วก็มีความเป็นเป็นป๊อปที่แบบเราเคยเราเคยร้องมามามากขึ้นนะครับผมก็ แฟนๆชอบครับแฟนๆชอบเนื้อหาแล้วก็บางคนก็ดู เอ็ม วี แล้วก็ร้องไห้ก็บอกก็บอกว่าแบบโหอินมากร้องไห้ตาม เอ็ม วี ครับ เอ็ม วี ดีมากครับ
กี่กิโลแล้วอะไรเงี้ย
move on ไปไกลยังโอ้ผมปั่นได้เยอะมากเลยนะช่วงนี้ผม น่าจะเกือบพันโลนะครับ ถ้าพวกไมล์รวมอะทั้งหมดที่ผมปั่นมาตั้งแต่แรก
แล้วตอนนี้หัวใจเป็นไงบ้างคะมีใครบ้างเอ่ย
ดีครับปกติดีครับ ก็เรื่อยๆครับมีคนคุยครับมีคนคุยแต่ก็คือยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นคือคุยเป็นเพื่อนมากกว่า <laughs> ไม่อยากนี่แล้ว
อ่าอ่ามีคนคุยละกัน
ก็มีคนคุยครับใช่ก็จริงๆก็แบบ เนาะก็ ไม่อยากให้แบบเป็นเรื่องใหญ่แล้วครับอืมเราก็โตแล้วครับเราก็อยากแบบมีพื้นที่ในที่ที่เป็นเรื่องส่วนตัวที่เราที่เราอยากมีคนคุยอะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่อยากให้ต้องมาเป็นเป็นเรื่องเป็นราวนี่ คนใหม่สิครับ
ไม่ก็คือจะถามว่า
อ๋อครับครับ
return คนเก่าหรือเปล่า
ครับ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  เฮ้ยครับผม
อ่าค่ะก็
ฝากเพลงด้วยครับใช่ครับ
ค่ะ
ก็โอเค
โอเคอ่ะวันเกิดเอาวันเกิดก่อน
อ่า ขอบคุณมากครับผ่านเรื่องนี้ได้แล้ว
อ่าวันเกิดเห็น
วันเกิด
ของขวัญเป็น
ยี่สิบสามตุลาที่ผ่านมาใช่ครับ
จักรยานเหรอคะหรืออะไร
ของขวัญคือเนื่องจากปีปีนี้ครับเป็นวันเกิดที่เราไม่ได้เจอแฟนคลับเหมือนทุกๆปีนะครับทุกปีก็จะมีจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆกันร้องเพลงด้วยกันแต่วันนี้ ปีนี้ก็จะเป็นปีที่มีมาตรการโควิดต่างๆก็เลยไม่ได้เจอกันแต่ว่าก็จะมีแฟนคลับที่ ไปร่วมทำบุญกันจำนวนหนึ่งครับเพราะว่าเพราะว่ามีการตรวจ เอ่อเรื่องร่างกายสุขภาพต่างๆนะครับก็เลย ไปไม่ไม่ได้มากมายแล้วแต่ว่าเขาก็มีเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญวันเกิดที่รวบรวมมาจากแฟนคลับทุกคนในในบ้านของของของกันนะครับ แล้วก็มีการเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ซึ่งตอนแรกเขาก็เอาคลุมผ้ามาแล้วเราก็ เฮ้ยคิดว่าเป็นจักรยานแน่นอนคือเห็นแบบทรงมีเบาะมีแฮนด์อะไรเงี้ย แต่ว่าคิดว่าเป็นจักรยานจริงตอนแรกอะครับแต่พอเปิดมาปุ๊บโอ้โหเป็น เป็นแบงค์เป็นเงินที่ทำเป็นจักรยานมาก็รู้สึกแบบโอ้โหเซอร์ไพรส์มากๆแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะครับที่ ให้ของขวัญชิ้นนี้กับผมคือจริงๆแล้วนอกจากจำนวนเงินที่มันที่มันเยอะแล้วอะครับผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือความใส่ใจของแฟนๆที่แบบยังไม่เคยลืมผมแล้วก็คอย support ผมมาตลอดมาอันนี้คือขอบคุณจริงๆครับ ใช่ครับก็ยังทำบุญอยู่ครับ คือทำบุญมาตั้งแต่ช่วงช่วงโควิดแล้วครับก็บริจาคที่ต่างๆมาพอสมควรนะครับแล้วก็ช่วงวันเกิดที่ผ่านมาก็จะไปทำกฐินใหญ่ที่บุรีรัมย์ครับกับครอบครัวแล้วก็แฟนๆ คนพิเศษให้ของขวัญไหม เออ
วนวนมานิดนึง
ไม่มีครับไม่มีครับ ไม่มีครับ
เพื่อนเพื่อนอยากรู้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เพื่อนๆอยากรู้แต่ว่าคุณถามเลยเมื่อกี้นะ
เพื่อนถาม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีเนาะก็โอเค
ใช่ครับ โอเค happy ครับ พี่สาเหรอ เฮ้ย ทำไมรู้ได้ไงอ่ะ
เอาอัน เอาจริงปะเนี่ย
ไม่จริงเขาไม่ได้ให้เลยผม ทำไมถึงคิดว่าเป็นทิสาคือจริงๆนะผมผมเพิ่งได้มาคุยกับทิสาตอนที่ผมมาดูซีรีส์ เมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมา นั้นเลยครับคือผมดูซีรีส์หัวหน้าฮงอะครับ โฮมทาวน์ชาชาแล้วผมก็เห็นนางเอกแล้วก็มีมุมที่นางเอกเขายิ้มแล้วแบบเฮ้ยทำไมเหมือนทิสาจังวะ ผมก็เลย ถ่ายรูปในโทรศัพท์เอ้ยถ่ายรูปในทีวีครับแล้วก็ส่งไลน์ไปให้เขาคือเราจำได้ว่าเรามีไลน์เขาอยู่แล้วก็ส่งไปเฮ้ยเหมือนเธอมาก แล้วเขาก็หัวเราะเขาก็ดูอยู่เขาก็ชอบซีรีส์อยู่แล้วบอกดูไปเรื่อยๆนะเรื่องนี้มันแบบเออสนุกดีแบบดูแล้วแบบมีความสุขอะไรเงี้ย ก็ดูแค่นั้นครับแล้วก็ทักกันแล้วก็ เอ่อ พอคุยมาปุ๊บล่าสุดผมก็พอมีเพลงใหม่ปุ๊บก็เลยส่งไปให้เขาส่งเหมือนแบบส่งแชร์ๆไปให้เพื่อนๆในวงการนะครับ แล้วเขาก็บอกจะให้ลงให้ไหมอืม บอกลงได้แล้วก็คิดแคปชั่นด้วยนะแบบว่าเออเนี่ยเขาส่งมาแล้วก็แบบคงยังไม่ลืมเราหรอกมั้งอะไรเงี้ยอันนี้ผมพูดให้เขานะ เขาบอกเธอจะบ้าเหรอจะให้ฉันลงจริงเหรอเธอก็เป็นเรื่องหรอกอะไรเงี้ยแกล้งเขาแซวๆเขาก็ลงให้ก็น่ารักขอบคุณมากๆครับใช่ครับเป็นเพื่อนเลยครับเพื่อนที่แบบน่ารักมากๆโหไม่ได้คุยกันนานเลยครับใช่ใช่ใช่ แต่ว่าก็ เขาก็ยังน่ารักอยู่ครับก็ยังเป็นเพื่อนเจอกันทำงานก็ทักทายกันปกติ happy ครับ